สวัสดีครับก็มาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการหาเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ใน Google Sheet ทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมี รายได้นะครับของ เงินเดือนนะครับของแต่ละคนนะครับนะที่ตามตารางเนี่ยนะครับตามเนี้ยนะครับผมต้องการจะหาว่า คนเนี้ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับรายเงินเดือนของคนนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับของเงินเดือนทั้งหมดนะครับของทุกคนนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาหานะครับนะหา ผลรวมนะครับนะของเงินทั้งหมดนะครับนะเพื่อเป็นตัวหารก่อนนะครับ วิธีการนะครับก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้ ผมจะหาผลรวมของเงินทั้งหมดก่อนนะครับนะคลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม3ปุ่มตัวนี้นะครับ3จุดตรงนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งอยู่ตัวนี้นะครับนะการใช้ฟังก์ชันนะครับ ผมจะใช้ฟังก์ชัน sum นะครับในการหานะครับนะคลิกนะครับ แล้วก็เลือก sum นะครับนะ sum แล้วก็ทำการลากนะครับนะคลิกเมาส์ ตรงเงินเดือนของคนแรกนะครับลากขึ้นไปนะครับหรือลากลงมาก็ได้นะครับ ผมต้องการที่จะ sum ข้อมูลเหล่านี้นะครับเสร็จแล้วกด enter นะครับนะท่านก็จะได้ เงินเดือนรวมทั้งหมดของคนทั้งหมดออกมานะครับนะลักษณะนี้นะครับ ทีนี้วิธีเอาไปหาเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ง่ายๆนะครับให้ท่านคลิกตรง เซลล์ที่เราต้องการแสดงเปอร์เซ็นต์นะครับของรายได้นะครับของแต่ละคนนะครับเช่นคนนี้นะครับผมต้องการหาเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้ Excel ไม่ใช่ Excel ให้ Google Sheet รู้ว่ามันเป็นสูตรนะครับนะ คลิกนะครับ วิธีการหานะครับท่านอาจจะใช้พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลยก็ได้นะครับนะเช่น144000นะครับนะหารด้วย1489 1489 043แล้วก็คูณด้วย100นะครับเข้าไปนะครับ เครื่องหมายหารนะครับใน Google Sheet นะครับนะก็จะใช้เครื่องหมายทับนะครับในทางคอมพิวเตอร์คือเครื่องหมายทับอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็เครื่องหมายคูณก็จะเป็นดอกจันลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วกด Enter นะครับนะครับ ท่านก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็น 9.6% นะครับนะอันนี้ก็คือการใส่เป็นตัวเลขเพื่อหาเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับนะหาเปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือใส่ค่าของเซลล์เข้าไปนะครับนะผมลองลบตัวนี้ออกก่อนนะครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปก่อนเหมือนเดิมนะครับนะ เราใส่เท่ากับเข้าไปเพื่ออะไรนะครับใส่เท่ากับเข้าไปเพื่อให้ตัว Google Sheet รู้ว่า ตัวที่เราจะใส่มาเนี่ยมันเป็นสูตรนะครับนะเป็นสูตรนะ ถ้าเอาเมาส์ไปคลิกนะครับนะคลิกตัวนี้นะครับ ตรงที่เป็นตัวตั้งนะครับมันจะแสดงค่าเซลล์ออกมานะครับ ทีนี้ก็หารนะครับหารด้วย ตัวหารนะครับนะ คือเซลล์เนี้ยนะครับคลิกตัวเนี้ยนะครับแล้วก็คูณด้วย100เข้าไปนะครับ แล้วก็ enter นะครับ จะแสดงว่าทีนี้เราใช้ ค่าของเซลล์นะครับนะ มาเป็นตัว ตั้งตัวหารแล้วนะครับมาใช้ตัวเลขแล้วนะครับเรากด enter นะครับนะ ท่านก็จะได้ตัวเลขออกมาเหมือนกันนะครับนะ ทีนี้เวลา copy สูตรนะครับนะ copy สูตร ลอง เอาเมาส์ไปชี้นะครับนะ คลิกนะครับนะแล้วก็เมาส์ไปชี้เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับลองลากสูตรมา แล้วก็ปล่อยนะจะสังเกตว่าสูตรมันจะผิดพลาดไปเลยนะครับผิดพลาดไปเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเราหารนะครับนะ สังเกตว่าตัวเนี้ยมันหารมันมาถูกต้องนะครับนะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น e 3นะครับก็คือ เซลล์เนี้ยมันแสดงมาถูกต้องแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับนะมันกลายเป็น e 14นะครับนะคือมันจะเอาตัวนี้ลงไปนะครับมันก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นเวลาหา เปอร์เซ็นต์นะครับนะที่เป็นตารางแบบนี้นะครับนะเราจะใส่เครื่องหมาย ล็อก ไม่ให้ค่าของเซลล์มันเปลี่ยนนะครับนะคือให้เป็น fix เป็นค่าคงที่นะครับนะ ตัวนี้นะครับผมจะ fix เป็นค่าคงที่ทำยังไงนะครับเซลล์เนี้ยนะครับนะเซลล์เนี้ยวิธีการนะครับก็ให้ท่านเอา เมาส์ไปคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ เครื่องหมาย dollar sign นะครับเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ถ้าใส่ลักษณะนี้นะครับแสดงว่าให้เป็นเซลล์ E13 ตลอดนะครับตลอดที่เรา Copy มานะครับ ทีนี้ลอง Enter ดูนะครับได้เหมือนกันนะครับทีนี้ลอง Copy สูตรไปนะครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับนะเกิดเครื่องหมายบวกนะครับก็ทำการลากลงมานะครับ นะก็จะได้ตัวเลขออกมาแล้วนะครับตัวเลขออกมาแล้วนะครับไม่ผิดนะครับนะเพราะว่าทุกครั้งที่มัน Copy สูตรลงไปนะครับตัวนี้จะเป็น E13 E13 ทั้งหมดนะครับนะครับเนี่ยนะครับจะเป็น E13 ทั้งหมดเวลาท่านคลิกนะ อันนี้ก็เป็นการ fix ค่านะครับนะเนี่ยวิธีการ fix ค่าเซลล์นะครับนะให้ใส่เครื่องหมาย dollar sign คร่อมลักษณะนี้นะครับ ไม่ว่าเราต้องการที่จะ fix ค่าตรงไหนนะครับนะก็ใส่เครื่องหมาย dollar sign ไว้นะครับลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการหาเปอร์เซ็นต์นะครับใน Google Sheet ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับทำงานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ